สวัสดีครับ วันนี้จะมากำลังชงกาแฟนะครับ ชงกาแฟเพื่อจะนำไปบูชาพระคุณพ่อแม่ ถวายพระ เช้าๆมาเราก็ต้องมีการไหว้พระ ไหว้พระที่บ้าน จากการที่ดูแล้วว่าไปขอพรจากที่อื่นไปเยอะมาก เราออกจากบ้านไปก็ต้องไปขอพร แต่พรที่สำคัญที่สุดก็คือพรที่บ้าน วันนี้มาชงกาแฟแล้วก็เพื่อเอาไปคิดถึงพระคุณของพ่อแม่ สิ่งที่มีความคิดตอนชงกาแฟว่า ถ้าในที่เดียวกันมีสามสิ่ง หรือว่าบุคคลเรานี่แหละ บุคคลคนเดียวกันมีสามสิ่ง หรือว่าโลกนี้มีบุคคลที่มีสามสิ่ง หรือว่าในประเทศชาติของเรามีสามสิ่งที่อยู่ที่เดียวกัน หรือว่าผู้บริหารที่เก่งๆ ที่ดีๆ มีสามสิ่งสามอย่างในที่เดียวกันนั่นคือ มาคิดได้ตอนชงกาแฟ กาแฟดี คนดีต้องมีสามสิ่ง หนึ่ง การเป็นคนดี เป็นคนดีที่ดีจริงๆ สอง เป็นคนดีที่มีคุณธรรม คือจะทำอะไรก็คิดถึงเรื่องส่วนรวมมากกว่าเรื่องส่วนตัว ข้อที่สามก็คือเป็นคนเก่ง แน่นอนครับ ถ้าเราสามารถที่จะจัดสามประเภทมาอยู่ในบุคคลเดียวกัน นั่นหมายความว่าความเจริญหรือว่ามงคลจะเกิดขึ้นทันทีนะครับ ในแผ่นดินเรา ในโลกของเรา และในชีวิตของเรา ก็เหมือนกันกับการเติมน้ำลงไปในแก้วเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เราก็เชื่อว่าพรที่ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้มีจริงๆ และก็ได้จริงๆ และสิ่งที่สำคัญก็คือเราให้ได้ทำสม่ำเสมอ ฟ้าดินอาจจะไม่ตอบเราในตอนนี้ แต่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ดีขึ้น บางครั้งเราก็จะได้มีการตอบมาในทางที่ดีในรูปแบบต่างๆ เช่น เดินทางไปไหนปลอดภัย อยู่ที่ใดก็มีคนรัก ทำมาค้าขายหรือว่าจะทำการสิ่งใดก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อและก็สามารถทำได้ที่บ้านของเราเองนะครับ วันนี้เราก็พร้อมที่จะนำสิ่งดีๆต่างๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนว่านี่คือความสุขที่เราสามารถทำได้ในโลกใบนี้นะครับ ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีครับ ปี 2568 เป็นปีที่โชคดี ปีนี้ก็คือวันศุกร์เป็นอธิบดีและธงชัย ถ้าจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับทุกท่าน